เย็นอีก นี่ครูแนะนำไปนะว่าเออถ้ามี oil ร้อนๆอ่ะดีนะครับ ถ้าเป็นนวดไทยนวดอะไรเนี่ย ถ้าเราอยากรู้เรื่องอะไรเราให้เราให้เราศึกษาแล้วก็ไปดูสปาแล้วเรา ถ้าเขาให้คำแนะนำเราก็พยายามหาที่สปาแล้วมีอะไรที่สปามีเราก็ ขอเขามาไว้ ให้มีที่ล้างเท้านะให้มีที่ เออเก็บผ้านะให้มีห้องพักส่วนตัวพอจะได้นั่งพักผ่อนคลายนะมันคือสิ่งเหล่านี้เขาต้องถามเราอยู่แล้ว ฉะนั้นอะไรที่มันสะดวกเราแล้วว่า เขาพร้อมด้วยมันจะดี ไม่ใช่เราไม่มีศาลไปนั่งตามเก้าอี้ฟิตเนสอยู่ใช่ไหม เราก็ต้องเออมีไว้ในห้องนวดแต่เราไปนั่งอยู่ตามห้องฟิตเนสไปนั่งอยู่ <laughs> ทั้งวันก็แย่ใช่ไหม ห้องเราต้องมีให้เราด้วยเออห้องมีแต่ห้องนวดได้ห้องมีห้องนวดแต่ไม่มีห้องไม่มีศาลมันไม่ได้นั่นก็คือเราต้องมีศาลอยู่ นี่คือคือครูแค่ guideline ให้ฟัง ทีนี้พอขาเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมา เรียบเรียงใหม่วันนี้จะขึ้นหลังเลย นะครับวิธีการหลังก็ สำคัญ เอาเอานักกล้ามนักกล้ามนักกล้ามถอดเสื้อเลยนะครับนักกล้าม ไม่เป็นไรเออ แผ่นหลังสำคัญดูนะครับแผ่นหลัง เมนเลยตัวนี้อันนี้คือตัวแก้ออฟฟิศซินโดรมนะครับแผ่นหลัง scapula แล้วก็พวก neck head ทีนี้ ในเชิงของกล้ามเนื้อในเชิงของกล้ามเนื้อ ในเชิงของกล้ามเนื้อสำคัญขออนุญาตระบายสีนะครับ กล้ามเนื้อ trapezius สำคัญที่สุดคือกล้ามเนื้อ trapezius วัดจากฐานคอ ผ่าน scapula ลงมา รู้หรือเปล่าว่าทำไมฐานนี้ครูถึงถนัด
มันยาก มันง่าย
แกดูโลโก้ครูก่อน แกดูโลโก้ครูก่อนเลย
ไม่เมื่อเช้าก็คิดอยู่
อ่าคือครูเชี่ยวชาญ
คิดอยู่ว่าทำไมโลโก้
เกี่ยวกับพวกกล้ามเนื้อไงครูเลยตั้งกล้ามเนื้อเนี่ยเป็นโลโก้แบรนด์ของครู อ่าและดูสี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูน หรือสี่เหลี่ยมรูปข้าวหลามตัดใช่ไหมครับ มันพาดผ่านเอาครูวาดผิดที่ เดี๋ยว
ไม่ตรง
เออไม่ตรงไม่ตรงไม่ตรง ลบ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  อ่าลบ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรครูสีแล้วลบลบลบ
อาบน้ำออกอาบน้ำออก
เออเอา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 อ่าเห็นไหมว่าไปแล้วเออเห็นไหม สำคัญคือออฟฟิศซินโดรมเนี่ยมันพาดผ่านเนี่ยสมองส่วนกลาง สมองส่วนกลางก้านสมองซีกซ้ายก้านสมองซีกขวามันพาดผ่านทั้งหมดซึ่งมันจะผ่านมาตรง scapula อ่า พวกสะบักจม สะบักมันไม่ได้จมไปไหนหรอกครับแต่กล้ามเนื้อมันอักเสบมันอัดแน่นมันอัดเข้าไปในกล้ามเนื้อนี้ไม่ได้ เห็นไหมครับพอตัดกล้ามเนื้อทาพีเซียสออกมันจะเห็น rhomboid อยู่ข้างใน กล้ามเนื้อ rhomboid จะอยู่ข้างใน ขอ
ลำบง ลำม
อันนี้ครับ พอเราดึงแผ่นทาพีเซียสนี้ออกดึงแผ่นกล้ามเนื้อนี้ออกปุ๊บจะเห็น rhomboid นี่ครับ rhomboid rhomboid จะอยู่ใต้ทาพีเซียสเห็นไหมครับ อ่ามันจะไปยึดติดกับ scapula เห็นไหมครับโดยใช้ฐานสี่หัวห้าหัว ไอตัว rhomboid เนี่ยเวลาที่เอาทำทำมือนี้ พับเข้าพับออกพับเข้าพับออกเห็นไหมครับ rhomboid จะเป็นตัวยืดยืดเข้ายืดออก อ่า เห็นไหมครับ อ่า อ่านี่ทีนี้พอตัว rhomboid เนี่ยมีปัญหา มันก็จะไปอุดตันแข็งแกร่งแล้วก็สอดมือเข้าไปไม่ได้ปล่อยตัวทำให้กล้ามเนื้อส่วนนี้แน่น พอกล้ามเนื้อทาพีเซียสแน่น rhomboid อักเสบ ความเครียดของกล้ามเนื้อจะเยอะเมื่อความเครียดของกล้ามเนื้อเยอะจะทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองได้ช้าเกิดความรู้สึกไมเกรน ออฟฟิศซินโดรม คนที่เป็นไมเกรนม่านตาจะกดต่ำ หายใจไม่เต็มปอดรู้สึกปวดหัว ค่อนข้างบ่อย เพราะอะไรพอกล้ามเนื้อหลังที่มันตึงจัดเนี่ย มันไปบล็อกทำให้ออกซิเจนขึ้นข้างบนช้าลง เมื่อออกซิเจนขึ้นข้างบนช้าลงกล้ามเนื้อก็ทำงานหนักขึ้นเพราะว่ากว่ามันจะเบียดเข้าไปในร่องรูนั้นได้ใช่ไหมเข้าใจไหมมันก็คือความหนาแน่นของกล้ามเนื้อที่มันอัดแน่นทำให้เกิดการขยายตัวหลอดเลือดน้อยลงทีนี้ออกซิเจนกับเลือดเนี่ยขึ้นไปเลี้ยงน้อยลงพอน้อยลงมันก็สมองก็เริ่มเบลอ ไม่ค่อยสั่งการคำว่าไม่ค่อยสั่งการก็คือว่า คนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมมันจะล้ามันจะเหนื่อยตามันจะลอย เห็นไหมสิ่งเหล่านี้เพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันตึง พอมันตึงมากๆเนี่ยไอ้พวกเนี้ยปีกนี่ก็ขยับได้ยาก แต่ถ้าคนที่นวดให้ให้ energy ตรงเนี้ยเลือดมันซ่านได้ปุ๊บเลือดมันก็จะวิ่งขึ้นบน กล้ามเนื้อเนี่ยมันก็จะผายแล้วก็จะ อ่อนตัวลง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวิธีการแก้แก้ยังไงวิธีการนวดยังไง ให้มันให้มันปลดล็อกได้ง่ายที่สุดอ่ะโอเคใส่เสื้อได้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นิ้วเพชรเหมือนอาจารย์บอม ไป